เอาละคราวนี้เป็นถึงช่วงของความสนุกสนานนะครับน้องๆ Application นะครับของเอ่อ Pythagorean Theorem นะครับน้องมีเยอะแยะมากมายนะครับ อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราน้องเคยหล่อมากจนกระทั่งเขาต้องเชิญไปไปเชิญธงชาตินะครับ คือสมมุตินะครับว่าเอ่อน้องอยากรู้ว่าจะต้องใช้เชือกเนี่ยยาวเท่าไหร่อุ๊ยผิดแบบนึงจะต้องใช้เชือกยาวเท่าไหร่นะครับ ตรงเนี้ยน้องไม่จำเป็นต้องปีนขึ้นไปถูกไหมครับ น้องแค่ถามอาจารย์ว่าอาจารย์ครับ เสาธงเนี่ยสูงเท่าไหร่ถูกปะแล้วจะให้ผมเนี่ยเชิญธงชาติห่างเท่าไหร่ถูกปะอืมสมมุติว่าอาจารย์บอกเฮ้ยเสาธงเนี่ยสูง h นะ แล้วก็ระยะห่างเป็น d เพราะฉะนั้นน้องก็คำนวณได้เลยว่าเชือกที่น้องต้องต้องไปซื้อมาเนี่ยยาวเท่าไหร่เอ่ยยาว square root ของ h กำลังสองบวก d กำลังสองถูกไหมทุกคนก็ตะลึงว่าเฮ้ยคิดได้ไงวะไม่เห็นต้องปีนขึ้นไปเลยอะไรเงี้ยนะครับอ่าอันนึงอีกอันนึงนะครับ Application ก็คือสมมตินะครับ น้องไปสำรวจแหล่งน้ำนะครับน้อง สมมตินี่เป็นบึงที่แบบว่าค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็มีจระเข้ด้วย เพราะฉะนั้นน้องย่อมคือสมมติว่าน้องเป็นลูกเสือแล้วกัน อาจารย์บอกเฮ้ยลูกเสือไปวัดระยะทางของบึงบรเพชรใช่ไหมมันมีบึงบรเพชรที่นครสวรรค์ใช่ไหมวัดให้หน่อยดิว่าเป็นเท่าไหร่ถูกไหมครับ เพื่อนๆน้องที่ไม่เรียนก็บอกเอ้ยได้เลยว่ายน้ำเก่งซัดลงไปเลยถูกป่ะเอาเชือกคาบลงไปเลยแล้วก็วัดไปใช่ป่ะน้องบอกว่าเฮ้ยขอยืมเนตรนารีมาคนหนึ่งละกันใช่ไหมแล้วน้องบอกว่าเอาเนตรนารียืนตรงนี้นะแล้วก็เราจะไปตรงนี้เองอ่าแล้วเราก็เอาเชือกใช่ไหมดึงแล้วก็เดินลงมาตรงนี้ แล้วก็น้องก็เอาเชือกเดินแล้วก็ดึงออกมาตรงนี้ถูกไหมครับแล้วก็วัดมาเลยถูกป่ะตรงนี้น้องวัดได้ถูกไหมน้องไม่ต้องเปียกน้ำถูกไหมครับ ตรงนี้น้องก็วัดได้เอ้ยอันนี้ A นะครับ อันนี้ B เพราะฉะนั้นเนี่ยครับระยะทางก็คือจะเป็น square root a กำลังสองบวก b กำลังสองใช่ไหมครับน้องก็ตอบอาจารย์เลยตอบผู้บังคับบัญชาบอกเฮ้ยง่ายจังเลยอาจารย์บอกว่า a กำลังสองบวก b กำลังสองใส่ square root เพื่อนคนที่ว่ายน้ำไปยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยบอกเฮ้ยอะไรวะได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเป็น Application หนึ่งนะครับน้องอ่าต่อไปก็เออคือจะใช้กันเยอะคือจะบอกว่าอันนี้น้องจะเห็นว่า Application ค่อนข้างเด็กๆนะแต่ว่าพอน้องโตขึ้นมาระดับปโทปเอกนะครับน้องคือคือใครที่ทำทางด้าน Machine Learning ทำทางด้านของ เอ ไอ นะครับ Artificial Intelligence อะไรพวกนี้คือเราจะมีการหา similarity measure นะครับก็คือความคล้ายกันนะครับ อย่างเช่นสมมุติว่าเราจะสมมตินะครับน้องเรามีรูปอยู่รูปหนึ่งอ่าใช่ไหมครับสมมติเป็นรูปถ่ายทางอากาศดีไหมมีรูปบ้านมีรูปต้นไม้นะครับนี่รูปถ่ายทางอากาศอย่างเช่นเป็นพวก Google Map อะไรเงี้ยมีถนนอะไรเงี้ยนะครับน้องอ่านะครับพี่งงว่าทำไมมีต้นไม้กลางถนนด้วยวะแต่ไม่เป็นไรหรอกมีบ้านอะไรอย่างนี้นะครับน้อง อืมคือสมมุตินะครับเราจะเขียนโปรแกรมนะครับน้องให้หาว่า ส่วนไหนคือบ้านหรือส่วนไหนคือคนอะไรเงี้ยนะครับสมมุติเรามี template มาอยู่แล้วนะครับสมมติ ตำรวจบอกน้องครับช่วยหาให้หน่อยว่ามี คนคนนี้ อยู่ในภาพถ่ายนี้หรือเปล่าสมมติว่านี่นี่นี่เป็นภาพถ่ายจากเฮลิคอปเตอร์นะสมมติว่าเรามีเฮลิคอปเตอร์บินลาดตระเวนอยู่ใช่ไหมแล้วก็กำลังหาตามหาคนคนนี้นะครับอืมน้องก็ ตำรวจก็ให้รูปน้องมานะครับน้องบอกอืมได้เดี๋ยวผมจะแปลงเป็นเวกเตอร์อะไรบางอย่างนะครับคือโดยเวกเตอร์เนี้ยก็คือว่า เอ่อ จะเป็นจะมีค่าของสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินถูกไหมครับเออจะเป็นเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับน้อง สมมุติว่าจะเป็นเอ่อศูนย์ สิบ สองร้อยยี่สิบห้านะครับน้องอันนี้ก็จะเป็นสีออกเขียวๆฟ้าๆนะครับแล้วก็พิกเซลหนึ่งก็จะเป็นสีนี้นะครับอีกพิกเซลหนึ่งก็อาจจะเป็นอาจจะใส่เสื้อสี สีอะไรดีสีบานเย็นนะครับน้องเพราะสีบานเย็นก็จะเป็นเอ่อห้าสิบห้าสิบศูนย์ประมาณนี้สมมุตินะครับอืม ครับก็น้องจะมี list ตรงนี้มาใช่ไหมครับแล้วน้องก็จะหาว่าน้องก็ต้อง ทำการหานะครับว่าในรูปตรงนี้ มีรูปไหนบ้างที่มันคล้ายกับตรงนี้อย่างเช่นสมมุติว่าถ้าน้องถ่ายรูปตรงนี้มาถูกปะน้องก็จะได้ว่ามาว่าเป็นไงเอ่ย น้องก็จะได้ตรงนี้สีเขียวถูกไหมเพราะเป็นต้นไม้แล้วน้องก็จะได้ตรงนี้เป็นสีแดงๆหน่อยเพราะเป็นพื้นดินถูกไหมเพราะฉะนั้นเวกเตอร์ของน้องเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ละพิกเซลก็คือแต่ละ row แต่ละแต่ละแถวตรงนี้นะครับจะเป็น อาร์ จี บี เหมือนกันถูกไหมเออเพราะฉะนั้นสีแดงของน้องก็จะเป็นดินสีแดงเนี่ยก็จะเป็นเท่าไหร่เอ่ยอาจจะเป็นสักสองร้อยสีเขียวนี่อาจจะเป็นสักห้าสีน้ำเงินสักศูนย์อะไรเงี้ยสีเขียวตรงนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ยจะเป็นเอ่อตรงนี้อาจจะเป็นสักห้าสิบอันอื่นอาจจะเป็นยี่สิบกับสิบอะไรเงี้ยนะครับน้องอืมน้องก็จะเอาเวกเตอร์สองตัวนี้มาเปรียบเทียบกันการเปรียบเทียบกันนะครับน้องเขาใช้เอ่อการเปรียบเทียบระยะทางนะครับคือเขาทำอย่างนี้นะสมมตินะครับ รูป template รูปนี้ครับเวลาน้องพลอตลงไปใน สามมิตินะครับนี่คือสามมิติคือ อาร์ จี บี นะครับน้อง อาร์ จี บี เพราะฉะนั้นจุดจุดหนึ่งเนี่ยนะครับน้องจะเป็นหนึ่งพิกเซลในรูปโอเคปะหนึ่งพิกเซลจะเท่ากับจุดจุดหนึ่งในนี้นะครับสมมุติว่าถ้าเกิดจุดเนี้ยมันสีน้ำเงินนะครับมันก็จะล่นไปทางมันก็จะอยู่เยื้องไปทางตัว B ถ้าเกิดว่าจุดตรงเนี้ยมันสีแดงนะครับมันก็จะเยื้องไปทางตัว เดี๋ยวนะ R G อ๋อ G อยู่นี่นี่เอง ถ้าสีแดงมันก็จะเลื่อนเอ่อเยื้องไปทางนี้นะครับน้องถ้าเป็นสีเขียวนะครับอย่างเช่นต้นไม้ต้นเนี้ยมันก็จะเยื้องไปทางนี้ถูกไหมครับคราวนี้น้องจะหานะครับว่า พิกเซลที่น้องได้มานะครับมันใกล้เคียงกับอะไรสมมติน้องรู้อยู่แล้วว่ากลุ่มของพิกเซลตรงเนี้ยมันคือต้นไม้โอเคไหมครับน้องนี่คือต้นไม้นะ ต้นไม้แล้วก็สีแดงตรงเนี้ยน้องรู้อยู่แล้วว่ามันคือพื้นดินนะครับน้อง อืมโอเคปะถ้าสมมุติว่าน้องมีพิกเซลอันนึงถ้าน้องไม่รู้ว่าเป็นอะไรสมมติพิกเซลนี้นะครับคืออันนี้โอเคปะคือแถวนี้และมันคือตรงนี้นะครับน้อง น้องก็จำเป็นจะต้องวัดระยะห่างระหว่างจุดนี้กับจุดอื่นถูกไหมครับอันไหนใกล้ที่สุดน้องก็จะบอกว่านั่นแหละคืออันนั้นนั่นแหละถูกไหมสมมติว่าอันนี้มันใกล้กับต้นไม้ถูกไหมครับน้องเพราะว่ามันสีเขียวถูกปะน้องวัดระยะทางโดยใช้ Pythagorean Theorem นะครับน้องแล้วน้องก็จะได้ว่าอ๋อระยะทางจากจุดนี้ไปต้นไม้เนี่ยมันเป็น ยี่สิบเอ็ดนะแต่จากจุดนี้ไป ท้องฟ้านี่เป็นท้องฟ้านะครับ มันเป็นสามร้อยจากจุดนี้ไปที่พื้นดินเนี่ยมันเป็นห้าร้อยเพราะฉะนั้นน้องจึงตอบว่าสิ่งที่ใกล้เคียงที่สุดสำหรับพิกเซลตัวเนี้ยน้องจะบอกได้ว่ามันเป็นต้นไม้โอเคไหมครับอันนี้คือการวัดระยะทาง นะครับน้องโอเคเนาะ ครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็น similarity measure นะครับน้อง in high dimension space คือ คืออันนี้พี่ยกตัวอย่างให้ดูในสาม space เฉยๆแหละแต่จริงๆแล้วเราเวลาเราทำกันจริงๆเนี่ยเราทำกันเป็นพันๆ dimensions อ่า เออสูงมากแล้วกันคือคือมิติเราจะเป็นพันๆเลยโอเคไหมครับ เอาละเป็น Application นะครับน้องๆให้เป็นไอเดียให้เฉยนะก็คือพูดง่ายก็คือเอาไว้หาเอ่อคือหาความคล้ายกันของอะไรบางอย่างนะครับเท่านั้นเอง เอาละต่อสุดท้ายละ ก็จะมาดูกันเรื่องของ Theodorus นะครับน้องพี่ก็มีรูปมาให้ดูด้วยนะครับว่ามันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ น้องเห็นหอยไหมอันนี้เป็นหอยนะก็น้องว่าคล้ายๆกันไหมสองรูปนี้ Theodorus อันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นเอ่อ เป็น Pythagorean Theodorus นะครับหรือบางคนก็เรียกว่าเป็น Einstein Theodorus นะครับ Theodorus ก็คือรูปร่างอย่างเงี้ยครับน้องเออเขาเรียก Theodorus เอาละน้องครับคือ Pythagorean Theorem กับ Theodorus เนี่ยครับ มีความสัมพันธ์กันยังไงใช่ไหมครับไม่ยากนะครับสมมุติว่าตอนแรกพี่เริ่มก่อนนะครับน้องพี่เริ่มให้น้องมี เอ่อ ให้น้องมีเส้นยาวหนึ่งนะครับตัวนี้ยาวหนึ่ง สิ่งที่พี่อยากให้น้องทำก็คือให้น้องวัดเป็นมุมฉากขึ้นมายาวหนึ่งเหมือนกันนะครับตัวนี้มุมฉาก เพราะฉะนั้นด้านนี้ยาวเท่าไหร่ครับน้องบอกพี่สิ หนึ่งกำลังสองบวกหนึ่งกำลังสองก็ได้ สองถูกไหม ก็ได้รูทสองถูกไหมครับด้านนี้ยาวรูทสองนะ สิ่งที่พี่อยากให้น้องทำต่อไปก็คือลากเส้นยาวหนึ่งเหมือนเดิมนะครับน้องตรงนี้และให้ตั้งฉากกับด้านนี้นะ เพราะฉะนั้นด้านนี้ยาวเท่าไหร่ครับน้องบอกพี่สิ หนึ่งกำลังสองบวกรูทสองกำลังสองก็คือสามถอดรูทก็เป็นรูทสามนะครับ สิ่งที่พี่อยากให้น้องทำต่อไปก็คือ วัดมาอีกหนึ่งถูกไหมครับตั้งฉากตรงนี้ยาวหนึ่งเพราะฉะนั้นหนึ่งกำลังสองบวกรูทสามกำลังสองก็ได้สี่ถูกไหมครับรูทของสี่ก็ได้รูทสองก็ได้สองถูกไหมครับ เพราะตรงนี้ก็ยาวรูทสี่หรือสองนั่นเองแต่พี่อยากเห็นเป็นรูทสี่โอเคปะ ทำต่อมานะครับยาวหนึ่ง มุมฉาก ตรงนี้ยาวเท่าไหร่ครับน้องบอกพี่สิ root สี่กำลังสองได้สี่บวกหนึ่งกำลังสองได้หนึ่งก็ได้เป็นห้าใส่ square root root ห้านะครับน้องทำไปเรื่อยนะครับน้อง น้องจะได้รูปนี้โอเคปะน้องเห็นปะเริ่มด้วย root หนึ่ง root สอง root สาม root สี่ root ห้าใช่ไหมครับ ไม่ยากเนาะ โอเคไหม ตรงนี้ นะครับน้องลองไปเล่นวาดตรงนี้เล่นๆนะครับพี่ว่าสนุกดีเออสุดท้ายแล้วถ้าวาดไปเรื่อยก็จะเป็นหอย ใหญ่ๆอะไรเงี้ย นะครับ สวยดีนะพี่ว่าแล้วก็อาจจะลงสีอะไรให้มันแบบดูเท่ๆอะไรเงี้ยเออ ก็แปลกดีนะครับถ้าเกิดน้องทำก็มาอวดพี่บ้างแล้วกันนะครับ โอเคนะครับน้องๆเอาละแล้วก็พี่จะเฉลยการบ้านนะครับ อ่าน้องๆไม่ต้องกลัวนะครับพี่ไม่ดู โอเค พี่หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ น้องๆจะ ตามทัน A บวก B ทั้งหมดกำลังสองได้เท่าไหร่ครับ A กำลังสองบวก สอง เอ บี บวก B กำลังสองพี่ขอร้องเลยนะท่องเลยนะ A ลบ B ทั้งหมดกำลังสองได้เท่าไหร่ครับ A กำลังสองลบ สอง เอ บี บวก B กำลังสอง โอเคนะ คราวนี้เรามีอะไรอีก เอ่อมี A กำลังสองลบ B กำลังสองคืออะไรครับ คือ A ลบ B คูณ A บวก B โอเคไหมครับ อืม เรามีอีกอันหนึ่ง A ลบ B คูณ A กำลังสองบวก เอ บี บวก B กำลังสองได้เท่าไหร่ครับ อ่า มาคูณกันก็ได้นะครับ ก็ได้เป็น A กำลังสามบวกกับ A กำลังสอง B บวกกับ อะไรวะ เอ บี กำลังสองนะครับ ลบด้วย เอ บี กำลังสอง เอ้ยโทษ ลบด้วย A กำลังสอง B A กำลังสอง B อ๋ออยู่นี่ ลบ เอ บี กำลังสอง ลบ B กำลังสาม บวกกันได้เท่าไหร่ครับ A กำลังสาม ตัวนี้ก็ตัดกันไปตัดกันไปลบ B กำลังสามเพราะฉะนั้นคำตอบก็คืออะไรครับเอาละ คำตอบก็คือ a กำลังสามลบ b กำลังสามนะครับ แล้วถ้ามันมี a บวก b คูณด้วย a กำลังสองลบ ab บวก b กำลังสองเราได้อะไรครับน้องๆ a กำลังสามบวก b กำลังสามใช่ไหมครับน้องๆถ้ามันมี a บวก b ทั้งหมดกำลังสามได้อะไรเอ่ย a กำลังสามบวก สาม a กำลังสอง b บวก สาม เอ บี กำลังสอง เฮ้ยกำลังสอง บวก b กำลังสามนะครับแล้วถ้าเรามี a ลบ b ทั้งหมดกำลังสามจริงๆแล้วไม่ยากนะครับน้องคือถ้าเกิดน้องรู้ข้อ นี้แล้วเนี่ยครับ เราก็จะรู้ข้อนี้ได้โดยการที่ตรงไหนมี b ก็ลบ b แทนเข้าไปถูกไหมครับก็เป็น a กำลังสาม อันนี้เอาลบ b แทนเข้าไปก็เป็นลบ สาม a กำลังสอง b นะครับเอาลบ b แทนเข้าไปตัวนี้ก็เหมือนเดิมถูกไหมครับเพราะว่าลบ b ทั้งหมดกำลังสองก็เป็น b กำลังสองนี่เออ เอาลบ b แทนเข้าไปก็เป็นลบ b กำลังสามนะครับ จบนะครับน้องอืม โอเคไหมครับ อันนี้พี่หวังเป็นอย่างยิ่งว่าน้องจะจำได้โอเคไหมเพราะว่าตรงนี้ใช้โคตรเยอะนะครับน้องโคตร พี่เขียนอย่างนี้แล้วกันนะครับจะได้ไม่หยาบคายโคตรเยอะนะครับน้องเยอะมากนะครับเยอะจริงๆนะครับอันนี้พี่เน้นนะครับเน้นเน้นถ้าเกิดว่าพี่มีที่พี่จะกาไว้สักสามล้านดาวนะครับน้อง คูณสิบกำลังหกเพราะว่าตรงนี้ใช้เยอะจริงๆเยอะจริงๆนะครับคือท่านพี่บอกน้องว่าถ้าน้องอยากได้คะแนนเยอะๆถ้าน้องอยากสอบแข่งขันได้เข้ารอบลึกๆอะไรอย่างเงี้ยครับน้อง พี่แนะนำให้น้องจำตรงนี้ให้ดีนะครับพี่บอกได้แค่นี้เลยนะครับน้องคือข้อพวกนี้ครับใช้ตั้งแต่แข่งขันระดับม.ต้นสมาคมคณิตศาสตร์ คณิตโอลิมปิกนะครับน้องตัวนี้ใช้เยอะมากๆนะครับพี่อยากให้น้องจำไว้นะครับอันนี้เป็นเป็น minimum requirement นะครับน้องคืออย่างน้อยน้องจะต้องจำตรงนี้ได้โอเคป่ะครับ และเหนือสิ่งอื่นใดพี่อยากให้น้องพิสูจน์ได้คือถ้าเกิดน้องลืมขึ้นมาสักวันหนึ่งนะครับน้องน้องจะต้องพิสูจน์มันได้โอเคไหมครับ โอเคป่ะ นะครับ เพราะฉะนั้นพี่อยากให้น้องๆกรุณาไปทบทวนด้วยนะครับตรงนี้ให้ต้องให้เป๊ะนะครับน้องๆโอเคไหม นานๆทีจะเห็นพี่ย้ำอะไรอย่างนี้สักทีเนาะแสดงว่ามันสำคัญจริงๆถูกไหมครับเอาละ เพราะฉะนั้นวันนี้เราไว้แค่นี้ก่อนดีไหมครับ ดูเหมือนวันนี้พี่จะใช้เวลาไปประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะ <laughs> โทษที ครับ โอเคนะครับคราวหน้าเราจะมาดูกันพีทาโกรัสอีกนิดนึงนะครับคงจะเป็นคราวสุดท้ายที่เราจะดูเรื่องของพีทาโกรัสแล้วก็คราวต่อไปนะครับเราจะเรียนเรื่องที่สำคัญมากที่สุดเรื่องหนึ่ง ซึ่งเกี่ยวกับการบ้านตัวนี้ด้วยนะครับซึ่งก็คือเรื่องของการแยก factor นะครับน้องๆครับอดใจรอไว้ได้เลยเป็นเรื่องที่ออกข้อสอบพูดได้เลยว่าเกือบจะเยอะที่สุดหรืออาจจะเยอะที่สุดนะครับน้อง เป็นเรื่องที่สำคัญมากข้อสอบทุกๆอย่างนะครับจะอิงเข้ามาถึงเรื่องของการแยก factor โอเคไหมครับ ไม่ยากนะครับน้องสนุกด้วยพี่ว่าเป็นเรื่องที่สนุกที่สุดของมอต้นเลยล่ะนะครับน้องก็จะเป็นคราวหน้านู้นนะครับ ครับเอาละถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์แล้วก็ขอบใจน้องๆทุกคนมากนะครับที่ตั้งใจเรียนเป็นอย่างดีเลยนะครับ ครับ
ก็สวัสดี
ค่ะ
ขอให้
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝันถึงพีทาโกรัสนะครับน้องๆโอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ